กราบสวัสดีครับพี่น้องอาเอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้เสนอเมนูต้มส้มปลานิลครับผม วัตถุดิบหลักของเรานะครับปลานิลเนาะครับเนาะปลานิลผมก็ไปซื้อมาจากกาดตะกี้นะครับเนาะสดๆเลยครับนี่คือแม่ก้าเนี่ยมาขึ้นนะครับเนาะหั่นสามนี่กลางหางหัวนะครับเนาะหัวก็ผ่าเกิงครับ ส่วนวัตถุดิบอื่นๆนะครับก็เหมือนต้มยำทั่วไปนะครับเนาะเครื่องต่างๆครับแต่พิเศษหน่อยวันนี้มีเห็ดนางฟ้าครับผม เริ่มแรกเดี๋ยวตั้งหม้อขางใส่น้ำเปล่าไดลงไปต้มให้ร้อนนะครับเนาะน้ำเริ่มจะร้อนแล้ว เดี๋ยวจะใส่เครื่องต่างๆลงไปนะครับเนาะเริ่มจากข่าแก่ครับจักไคร้นะครับเนาะใบมะกรูดครับหอมแดงหอมเตียมนะครับใส่นักนะครับหวานนี่เนาะครับเนาะใส่ลงไปหมดเลยน้ำปลาห้าครับอันนี้เพิ่มความหนัวนะครับเนาะใส่ไปสักสองจ้อนเนาะชูรสนะครับใส่ไปเลยวันนี้ผงปรุงรสหมดครับไม่ได้ซื้อนะครับเนาะเริ่มได้ใส่ครับผมถ้าไปมีเอามาใส่ตัวหนัวสุดยอดใส่แค่นี้แล้วครับเดี๋ยวต้มให้มันทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มหอมเริ่มสุกนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ปลาต่อเลยครับน้ำเดือดแหมรอบแล้วเดี๋ยวใส่ปลานี้ลงไปเลยครับจากนั้นก็ใส่เห็ดนางฟ้านะครับเนาะแล้วก็มะเขือส้มครับใส่ลงไปพร้อมกันเลยเนาะเอาฝาหม้อมาปิดละไว้ต้มต่อไปสัก สามถึงห้านาทีครับเดี๋ยวมาพอกันเนาะต้มมาประมาณห้านาทีนะครับเดี๋ยวเปิดพอนะครับเนาะอุ้ยอุ้ยขวนขวนขวนฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับชัวโอ้โหนี่นะครับปลานิลเริ่มบานๆจริงนะครับเนาะเปิดห้องอย่างนี้ครับใกล้จะสุกนะครับเนาะมันแตกงุแตกงะจริงนะครับเนาะหอมสดๆครับหอมใบมะกรูดครับจากนั้นเราจะปรุงรสเพิ่มเลยนะครับเนาะวันนี้ผมจะใส่ความส้มจากน้ำมะขามส้มนะครับน้ำมะขามเปียกนะครับเนาะผมจะมาใส่มะนาวมาอย่างเพิ่มแล้วนะครับเนาะอันนี้มันมันหนัวดีครับใส่ไปจิ้มไปนะครับเนาะผมใส่ไปสักสามสี่จ้อนแล้วนะครับเนาะห้าจ้อนนะครับนี่ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะจิ้มรสก่อนนะครับเนาะถ้าแบบจับเดี๋ยวเราจะเติมต่อครับส้มๆเผ็ดๆนะครับเนาะพริกยังไม่ได้ใส่เลยนะครับเดี๋ยวผมจิ้มน้ำเขาก่อนเนาะอืมหอมน้ำปลาห้าครับอืมหมดละแต่ว่าเดี๋ยวต้องเติมเกลือสักหน่อยนะครับเนาะถ้าเติมน้ำปลามันก็จะหอมนะครับเนาะแต่ว่าน้ำปลาหมดให้หมดครับ <laughs> ใส่เกลือนี่แล้วครับเนาะใส่เกลือไปสักหน่อยครับ หอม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  จากนั้นเพิ่มนะครับพริกเนาะครับเนาะอันนี้เป็นพริก หนุ่มนะครับเนาะจีเรียบร้อยนะฮะใส่ลงไปเลยเดี๋ยวเรากัดจิ้มกัดกินนะเวลาเราจิ้มนะครับเนาะสุดยอด พริกแดงสุกตุบนะครับเนาะนี่เพิ่มความสีสันและความเผ็ดครับ สุดท้ายเพิ่มความหอมนะครับเนาะ หอมปอมเปอร์นะครับหรือว่าผักชีฝรั่งนะครับเนาะใส่ลงไป ต้นหอมนะครับเนาะ เติมลงไปได้ครับนี่เพิ่มสีสันและความหอม แล้วก็สุดท้ายครับ ใส่ใบกะเพรานะครับเนาะเพิ่มความหอมสักหน่อยครับ อยากเข้าขนาดอ่ะตักเลยครับนี่ เพิ่มความเผ็ดและสีสันแหมรอบนะครับเนาะ พริกแห้งคั่วครับ ต้นหอมซอยแหมสักน้อยเนาะ ต้มส้มปลานิลสุดอย่างมากินแลงนะครับเนาะกับข้าวกับล้ำกับแกมกับสุดยอดครับแลงนี่ สดตอนอุ่นๆฮ้อนๆนะครับเนาะส้มๆเผ็ดๆสุดยอดเนอะขาดไปเลยครับเมนูนี้น้ำสมุนไพร จักเข้าลงแห่ซักคาครับผมมา เฮ้ย วันนี้มี อบเครื่องในหมูมาเพิ่มด้วยครับอบเครื่องในหมูบ้านเฮานี่นะครับนะ ผลไม้ก็เป็นองุ่นครับวันนี้ มาครับมาครับมาครับพี่น้องมาจิ้มต้มส้มปลานิลแถมด้วย อบเครื่องในหมูนะครับเนาะเดี๋ยวเอาต้มส้มปลานิลก่อนครับ ส้มจำลองเหมาะขนาดเลย นี่ครับปลานิลเป็นตินๆนะครับเนาะ เจอลูกโดดด้วยครับพริกแห้งคั่วนะครับนะ อื้อหือ สุดยอดแล้วก็ลองจิ้มนี่ฮะ อบหมูนะครับเนาะ อืม หอมขมิ้นหอมเครื่องมันเฮาครับเครื่องเทศมันเฮานะครับเนาะ ต้มส้มป่านี้เนี่ยนะครับ มีพริกหนักๆนะครับเนาะกับพริกด้วยนะครับสุดยอดละ อืม อืมเนาะ โดยเฉพาะพริกแห้งนี่ครับสุดยอด สุดยอด หอมเหมาะ เด็ดแต้ๆครับต้มส้มปลานิลสูตรอย่างมากินแลงนะครับเนาะกับข้าวกันล้ำกับแกงกับสุดยอดครับ ถ้าพี่น้องอ่ะชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปในเพจเอาอย่างมากินแลงด้วยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดซับจักไคในช่อง YouTube เอาอย่างมากินแลงเป็นกำลังใจให้ผมเห็นหนึ่งช่องทางนะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตจบไว้ตรงนี้นะครับเนาะคลิปวันพุธจะมีเหมือนอย่างนั้น เดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับเนาะคลิปนี้ขอตัวไปยกแหมสัก หนึ่งสองสักสองสามสี่ห้าโบกครับผม กับแกมมันเข้าท่านะครับเนาะ ไปแล้วครับผมเหมาะขนาด อืม